สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ในเทอมที่ 2 นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนเนี่ยเป็นบทที่ 6 ค่ะ เราจะต่อจากเทอมที่แล้วนะคะ บทที่ 6 ของเราเนี่ยเป็นเรื่องของเศษส่วนค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องเศษส่วนแล้วนะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็คือจะต้องระบุเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละได้ ต้องแสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ ด้วยเศษส่วนและจำนวนคละ จะต้องเปรียบเทียบและเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละให้ได้นะคะ จะต้องหาผลบวก หาผลลบของเศษส่วนจำนวนคละ จะต้องสามารถแก้โจทย์ปัญหานะคะ การบวกการลบเศษส่วนจำนวนคละให้ได้ และจะต้องนำไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่ะ ดังนั้นเราจะค่อยๆเรียนไปนะคะ เมื่อเราเรียนจบบทเราจะต้องทำได้ดังนี้นะ จากที่เราได้ทำเรื่องเศษส่วนมาจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เศษส่วนเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ที่เราเนี่ยใช้เขียนแทนจำนวนส่วนแบ่งที่กล่าวถึงจากส่วนแบ่งที่เราแบ่งเท่าๆกัน จากรูปนี้ค่ะ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแล้วคุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วน แบ่งออกเป็น 1 2 3 จากที่ครูแบ่ง 3 ส่วนแสดงว่าถ้าเกิดเราเขียนเป็นเศษส่วนเราจะได้ข้างล่างเป็นส่วน 3 ใช่ไหมคะ ส่วนที่ระบายสีถ้าเกิดคุณครูระบายสีไป 2 ส่วน แสดงว่าตัวที่ระบายสีเนี่ยเขาจะเรียกมันว่าตัวเศษ ดังนั้นคุณครูก็จะได้เศษ2ส่วน 3 ตัวข้างบนนะคะเขาเรียกว่าตัวเศษ ตัวข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าตัวส่วน ถ้าเกิดเขาบอกว่าให้เราเขียนเป็นเศษส่วน แสดงว่าเราจะต้องเขียนเป็นตัวเลข แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเขียนเป็นคำอ่าน เราก็เขียนเป็นตัวอักษรภาษาไทยแบบนี้ได้เลยนะคะ เศษ2ส่วน3เขียนคำอ่านต้องเขียนเป็นตัวอักษรภาษาไทยทั้งหมดนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนในเศษส่วนนะคะ ก็คือเศษส่วนแท้แล้วก็เศษเกินค่ะ จากรูปนะคะ เราได้เศษส่วนอะไรเราดูก่อน ส่วนที่แบ่งมีกี่ส่วน 1 2 3 แสดงว่าข้างล่างของคุณครูเป็น 3 ส่วนที่ระบายสีมีกี่ช่องก็คือ 1 ช่องคุณครูก็จะได้เศษ1ส่วน3ดังนี้นั่นเอง แล้วนักเรียนคิดว่าเศษ1ส่วน3เนี่ยมันเป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกิน เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนไปนะ ในเรื่องของเศษส่วนแท้นะคะ ลักษณะของมันก็คือตัวเศษนะคะ ตัวเศษคือตัวที่อยู่ข้างบนนะคะ มันจะต้องน้อยกว่าตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างเสมออย่างเช่น อันนี้คือรูปวงกลมหนึ่งรูป คุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วน 1 2 3 4 แบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ต้องแบ่งเท่าๆกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดแบ่งไม่เท่ากันเราจะไม่นับนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดคุณครูบอกว่าคุณครูระบายสีไป 1 ส่วน แสดงว่าเราจะได้เศษ1ส่วน4แต่ถ้าเกิดคุณครูระบายสีไปอีก 1 ส่วน ตอนนี้คุณครูระบายสีไป 2 ส่วนละ เศษส่วนของคุณครูก็จะเป็นเศษ2ส่วน4คุณครูระบายเพิ่มอีก 1 ส่วน จะเป็นเศษ3ส่วน4ลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวเศษที่อยู่ข้างบนน้อยกว่าตัวส่วนที่อยู่ข้างล่าง แม้2ก็น้อยกว่า4 3ก็น้อยกว่า 4 ลักษณะเช่นนี้เขาเรียกมันว่าเศษส่วนแท้ ถ้าเกิดคุณครูระบายสีเพิ่มไปอีก 1 ส่วน แสดงว่าจากรูปของเราเราจะได้เศษ 4ส่วน 4 เมื่อตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันเนี่ย แสดงว่ามันมีค่าเท่ากับ 1 นะคะ 1 ก็คืออันนี้ 1 รูปใช่ไหมคะ เมื่อตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันเนี่ย เราจะเรียกมันว่าเศษเกินนะคะ มันจะไม่ใช่เศษแท้ เศษแท้จะมีลักษณะแค่ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนเท่านั้นเอง ถ้าเกิดเป็นเศษเกินอย่างเมื่อกี้ ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน เศษเท่ากับตัวส่วนอย่างเช่น เศษ4ส่วน4ใช่ไหมเมื่อกี้เศษและส่วนเท่ากัน เราก็จะเรียกมันว่าเศษเกินอย่าง20ส่วน20เศษเท่ากับส่วน ก็แสดงว่ามันเป็นเศษเกินนะคะ ไม่ใช่เศษแท้นะ อีกกรณีอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลย ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน อย่างเช่น เศษ7ส่วน6 7มันเกิน6ไปแล้วใช่ไหมคะ เราเลยเรียกมันว่าเศษเกิน31ส่วน9 31ก็เกิน9ไปแล้ว ดังนั้นเราเลยเรียกมันว่าเศษเกิน เศษแท้มีอยู่กรณีเดียวก็คือข้างบนน้อยกว่าข้างล่าง แต่ถ้าเกิดเป็นเศษเกินจะมีอยู่2อย่างก็คือ เศษและส่วนเท่ากัน หรือตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ในรูปนี้นะคะ คุณครูแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเอ่ย แบ่งออกเป็น 1 2 3 แสดงว่าคุณครูแบ่ง3ส่วน คุณครูก็จะได้ส่วน3ระบายสีไปกี่ส่วน ระบายสีไป3ส่วนเช่นเดียวกัน เราจะได้เศษ3ส่วน3แสดงว่าในหน้านี้เศษ3ส่วน3เป็นเศษเกินนะคะ เราเรียกมันว่าเศษเกิน ต่อไปจากตรงนี้ค่ะ คุณครูมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่2รูป รูปหนึ่งสีม่วง รูปหนึ่งสีเขียวนะคะ เราดูรูปแรกก่อน รูปแรกเราได้เศษส่วนเท่าไหร่ เศษ3ส่วน3อันนี้เราได้เศษ1เศษ1ส่วนอะไร ส่วน3เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราแบ่งรูปเป็น3ส่วน แต่นี้มันคือข้อเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราสามารถนำ2จำนวนนี้มาบวกกัน ในการบวกเศษส่วนถ้าเกิดตัวส่วนมันเท่ากันนะคะ เราจะเขียนรวบไปเป็นตัวเดียวได้เลย ดังนั้นข้างล่างเราก็จะเขียนเป็นส่วน 3 ข้างบนเราจะบวกกันเฉพาะข้างบนนะคะ ดังนั้น3บวก1เป็น4เราจะได้เศษ4ส่วน3ค่ะ เห็นไหมมันก็จะเป็นเศษเกินเช่นเดียวกัน หรือเราใช้วิธีการนับรูปได้เลยนะคะ ส่วนที่ระบายสีมี1 2 3 4ได้เศษ4ส่วน3เพราะว่า1รูปเราแบ่งเป็น3ส่วน แม้ก็เขียนคำอ่านได้ดังนี้ คราวนี้เรามาลองทำในหนังสือเรียนของเราในหน้าที่6นะคะ เขาให้เติมคำตอบข้อที่1เขาบอกว่า ปิ่นทำน้ำผลไม้รวม เขาใช้น้ำอะไรบ้าง เขาใช้น้ำทับทิม สับปะรดและน้ำส้มนะคะเขาถามว่าปิ่นผสมน้ำทับทิมไปกี่ลิตร อันนี้เราดูที่อันนี้เป็นสมมุติว่าเขาเป็นเหยือกนะคะ เหยือกแก้วชนิดหนึ่ง เห็นตัวเลขตรงนี้ไหมคะ1แล้วก็มีลอลิงจุด ตรงนี้หมายความว่า1ลิตรนะคะ โหลหนึ่งมีอยู่2ลิตร1ลิตร2ลิตร ใน1ลิตรเนี่ย ตรงนี้ขีด1ลิตรเขาแบ่งเป็นกี่ส่วน1 2 3 4ไหม1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วนเขาแบ่งเป็น4ส่วน แล้วน้ำทับทิมเขามีเท่าไหร่ ก็มี1 2แสดงว่าน้ำทับทิมมีเศษ2ส่วน4ลิตร เพราะว่ามันยังไม่เต็ม1ลิตรดีใช่ไหมคะ มันมีแค่เศษ2ส่วน4ดังนั้นตรงนี้เราก็เขียนไปได้เลยว่าน้ำทับทิมเนี่ยเศษ2ส่วน4กับน้ำสับปะรด น้ำสับปะรดมีกี่ส่วน1 2 3มีเศษ3ส่วน4ลิตรค่ะ เราก็เติมตรงนี้ได้เลยว่ามีเศษ3ส่วน4ลิตร ดังนั้นเมื่อเรานำสองจำนวนนี้นะคะมาเทรวมกัน เมื่อรวมกันแล้ว เราจะได้น้ำทับทิมกับน้ำสับปะรดเท่าไหร่ เราสามารถนับขีดเอา หรือใช้วิธีการบวกก็ได้อ่ะเราดูที่ขีดตรงนี้ที่เขาแบ่งก่อน1ส่วน2 3 4 5 แสดงว่าเราได้เศษ 5 ส่วน 4 เพราะว่า 1 ลิตรเราแบ่งเป็น 4 ส่วนใช่ไหมคะ เราได้เศษ 5 ส่วน 4 หรือใช้วิธีการบวกเอาก็ได้ จากตรงนี้น้ำทับทิมเศษ 2 ส่วน 4 บวกน้ำสับปะรดเศษ 3 ส่วน 4 ตัวส่วนเท่ากันเขียนเป็นแค่ตัวเดียวก็คือข้างล่างต้องเขียนเป็นส่วน 4 ข้างบนบวกกันธรรมดา 3 บวก 2 เป็น 5 เราก็ได้เศษ 5 ส่วน 4 เช่นเดียวกัน ต่อไปเขาถามอะไรอีก เขาถามถึงน้ำส้ม น้ำส้มมีเท่าไหร่ มี 1 มี 2 แสดงว่ามีเศษ 2 ส่วน 4 ใช่ไหมคะ เศษ 2 ส่วน 4 ลิตร เราก็สามารถที่จะเขียนลงไปตรงนี้ได้เลยว่าเศษ 2 ส่วน 4 อันสุดท้ายที่เขาถามคือเขาจะได้น้ำผลไม้รวมเท่าไหร่ก็คือเขาเทรวมไปอีกใช่ไหม จากเดิมที่มีอยู่เศษ 5 ส่วน 4 บวกกับน้ำส้มเศษ 2 ส่วน 4 ตัวส่วนเท่ากันเขียนแค่ตัวเดียวก็คือส่วน 4 ข้างบนบวกกันธรรมดา 5 บวก 2 เป็น 7 เราก็จะได้เศษ 7 ส่วน 4 นะคะ เราก็จะได้คำตอบดังนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนไปได้เลยคุณครูเขียนใหม่เนาะ น้ำทับทิมเศษ 2 ส่วน 4 น้ำสับปะรดเศษ 3 ส่วน 4 2 ส่วน 4 บวก 3 ส่วน 4 ได้เศษ 5 ส่วน 4 เทน้ำส้ม น้ำส้มเท่าไหร่ เศษ 2 ส่วน 4 ดังนั้นน้ำผลไม้รวมก็จะมีเศษ 7 ส่วน 4 ค่ะ เราก็จะเสร็จในข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ใหญ่เขาให้พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้ อันแรกเศษ 3 ส่วน 4 เขาให้พิจารณาว่ามันเป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกินนะคะ ตัวเศษที่อยู่ข้างบนน้อยกว่าตัวส่วนที่อยู่ข้างล่าง แสดงว่าอันนี้เป็นเศษแท้นะคะ เราก็เขียนตรงนี้ได้เลยว่าเศษ 3 ส่วน 4 อันที่ 2 เศษ 8 ส่วน 8 เศษและส่วนเท่ากัน เราเรียกมันว่าเศษเกินนะคะ เราก็เขียนไปได้เลย อันที่ 3 คือเศษ 9 ส่วน 8 ตัวเศษเป็นไง เกินตัวส่วนไปแล้วนะคะ แสดงว่าอันนี้ก็เป็นเศษเกิน เราก็เขียนไปข้างล่างนะคะ เศษ 9 ส่วน 8 อันที่ 4 เศษ 2 ส่วน 4 2 น้อยกว่า 4 แสดงว่าเป็นเศษแท้ เราก็เขียนไปให้ถูกช่องนะ อันที่ 4 เศษ 5 ส่วน 4 5 กับ 4 5 มันเกิน 4 ไปแล้วใช่ไหมคะ 5 เกิน 4 แสดงว่าเป็นเศษเกิน อันต่อไป 13 ส่วน 18 13 กับ 18 13 น้อยกว่า 18 แสดงว่าเป็นเศษแท้ เราก็เขียนไปในช่องเศษแท้ได้เลย เศษ 13 ส่วน 18 ต่อไปเศษ 7 ส่วน 8 7 น้อยกว่า 8 7 น้อยกว่า 8 แสดงว่าเป็นเศษแท้นะคะ เราก็เขียนไปเศษ 7 ส่วน 8 เศษ 15 ส่วน 12 15 มากกว่าหรือน้อยกว่า 12 มากกว่า แสดงว่าเป็นเศษเกิน ก็เขียนไปได้เลยค่ะ 15 ส่วน 12 อันสุดท้าย เศษ 7 ส่วน 4 เศษ 7 ส่วน 4 เป็นเศษเกินนะคะ เราก็เขียนเศษ 7 ส่วน 4 คราวนี้เขาถามหาเหตุผลด้วยค่ะ เศษส่วนแท้ของเราได้แก่จำนวนดังนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรเราถึงบอกว่าเขาเป็นเศษแท้ ก็เพราะว่าตัวเศษนะคะมันน้อยกว่าตัวส่วน อย่างนี้เราก็ระบุไปได้เลยนะคะ ตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เศษเกิน เพราะว่าตัวเศษมันมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน นักเรียนเขียนเองนะตรงนี้ เขียนไปได้เลย เมื่อทำในหนังสือเรียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 6.2 นะคะ แบบฝึกหัด 6.2 เล่มสีขาวรูปเรือนะ มีอยู่ 2 ข้อใหญ่ ข้อ 1 เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยวงกลมล้อมรอบเศษเกินนะคะ ในแบบฝึกหัดของเราเนี่ยเรามีเศษส่วนที่หลายตัวมากเลยใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเพียง 3 ตัว เราก็ดูทีละตัวนะคะ อย่างเช่นของคุณครูเศษ6ส่วน5ใช่เศษเกินไหม เศษเกินใช่ไหมคะ เพราะว่า 6 มันมากกว่า 5 คุณครูก็วงกลมล้อมรอบ เศษ3ส่วน5ใช่เศษเกินไหมคะ ไม่ใช่นะคะ คุณครูก็ไม่ต้องวง เศษ5ส่วน5เราจัดมันเป็นเศษเกินไหม ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน เราจัดมันเป็นเศษเกินนะคะ ดังนั้นเราก็วงกลมไปให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนข้อที่ 2 เขาให้เติมตัวเลขแสดงจำนวนในกล่องสี่เหลี่ยม ข้อที่ 1 เศษส่วนแท้นะคะ เขาบอกว่าทำอย่างไรก็ได้ให้มันเป็นเศษส่วนแท้ กรณีแรกเขาให้ตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างมา ทำอย่างไรจะเป็นเศษส่วนแท้ก็คือ ตัวเลขข้างบนจะต้องน้อยกว่า 12 ใช่ไหมครูอาจจะใส่เลข 6 ก็ได้เป็นเศษส่วนแท้ไหมคะ เป็นเศษส่วนแท้นะคะ หรืออีกกรณีเขาให้ตัวเศษมาก็คือให้ตัวที่อยู่ข้างบนมา แสดงว่าตัวข้างล่างก็ต้องมากกว่าตัวข้างบนนะคะ คุณครูอาจจะใส่เลข 9 ก็ได้ เห็นไหมเป็นเศษส่วนแท้เรียบร้อย หรือถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะคะ เป็น เพียงเท่านี้ทำอย่างไรจะเป็นเศษส่วนแท้ ชอบเลขอะไรก็ใส่เลขนั้นนะคะ แต่ให้เขียนเป็นเศษส่วนแท้ให้ได้ ตัวข้างบนจะต้องน้อยกว่าตัวข้างล่าง คุณครูก็ใส่เลข เอาเป็น 12 นะคะ ข้างล่างคุณครูอาจจะใส่เป็น 29แบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของการเติมตัวเลขแสดงจำนวนให้เป็นเศษส่วนแท้ 2ย่อย เขาให้เติมตัวเลขให้มันเป็นเศษเกินให้ได้ เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเขาให้ตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างมาทำอย่างไรมันจะเป็นเศษเกินแสดงว่าตัวเลขข้างบนมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับตัวเลขที่อยู่ข้างล่าง คุณครูอาจจะเติมเป็น 24ไหมเป็นเศษเกินละ หรืออันนี้เป็น 4 ข้างล่างก็ต้องน้อยกว่า 4 คุณครูอาจจะเติม 3 หรือไม่ให้อะไรมาเลย คุณครูอาจจะเติมเป็น 100 ก็ได้ ข้างล่างคุณครูใส่เป็น 52ไหมแค่นี้เราก็จะได้จำนวนที่เป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดที่ 6.2 ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ